มาเก็บภาพบรรยากาศในสวนสาธารณะให้ชมกันครับเพื่อนๆ บรรยากาศน่าเที่ยวมากๆ เขามาออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยครับ เช้าๆมาเดินออกกำลังกายกัน พาลูกชาย คนโปรด ชอบมาก น้ำ ทำได้สวยมาก ตอนเช้าๆเขาจะมาเดินออกกันเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆดูดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้า คนเยอะมากครับ โอ้ บรรยากาศดีๆครับผม บรรยากาศ สวนสาธารณะดูเขามาวิ่งกัน ไม่ได้วิ่งเลยพาลูกชายมาด้วยเดินเอาครับ
เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่
เดินเอาครับผม ดูนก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 เอี้ยง ดูนกเอี้ยงวิ่ง ต้นไม้สวยงาม รถนะลูกรถนะ